สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็อยู่ที่สาขาหนึ่งนะครับเรามีรถ สี่สิบ แรงทั้งคูโบต้าและอิเซกินะครับมารีวิวให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับราคาเริ่มต้นเพียง สองแสนเจ็ดหมื่น บาท คืออิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ รถปี หกสอง นะครับคันนั้นก็ใช้งานประมาณ สองพันสี่ร้อย ชั่วโมงการทำงานนะครับได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับส่วน สี่สิบ นะครับคันแรกนะครับก็คันนี้ราคาจัดโปรอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับได้อุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับเราแถมท่อซิ่งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับตัวนี้ขายตามสภาพสีเดิมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับส่วนคันนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับก็คือได้อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับส่วนถ้าเพื่อนๆอยากได้หางด้วยนะครับก็บวกค่าหางไปอีก สามหมื่นห้าหมื่น นะครับวันนี้เดี๋ยวรีวิวตั้งแต่อิเซกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์ ก่อนเลยนะครับรถรุ่นนี้นะครับดูนะครับหน้ายางหลังจะกว้างกว่าคูโบต้านะครับแล้วก็ถือว่า กระชับแล้วก็เป็นรถที่ตอบโจทย์ดีมากๆนะครับยางหลังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ใช้งาน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงครับ เครื่องยนต์เป็น สาม สูบเทอร์โบนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็นเกียร์ shuttle เสียงเทอร์โบหวานครับ ตัวนี้ให้มาพร้อมกับโรตารี่นะครับให้พร้อมกับโรตารี่นะครับ อ่ะ ใส่สี่ผมใส่เกียร์สี่ เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่าเดี๋ยวผมจะปั่นแบบลมๆให้ดูนะฮะ ว่าเขาจะไหวไหมนะฮะ ลงลมครับ โอ้สุดยอดครับเมื่อกี้ปั่นลมๆนะครับปั่นแบบลมๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ลองงานดันดูบ้างนะฮะ โอ้โหงานลมครับ ลมครับติดหรือเปล่าติดหรือเปล่าโอ้โหขึ้นได้ฮะดูงานดันครับ นิ่มๆนะครับนิ่มๆ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ เพลาท้ายไม่ต้องปั่นครับอ่าเพราะว่าเราปั่นให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้ มามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เปิดน้ำนะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นสามสูบเทอร์โบสี่สิบแรงม้านะครับ มาดูเครื่องทางฝั่งนี้ครับ เทอร์โบนะครับโครงใหม่ๆเลยนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับเราเก็บแค่สีคันล่างและสีล้อให้แล้วนะครับคันนี้คือเช็คพร้อมใช้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบไปชมคูโบต้ากันบ้างครับ มาชมสำหรับคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ครับสี่สิบแรงม้า สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม ชั่วโมงการทำงานครับรถเทียบรุ่นสเปคเดียวกันครับอ่าขั้วแบตหลุดไปอีก <laughs> อ่ะนะครับ เดี๋ยวมือกล้อง stop ไว้ก่อนก็ได้เมื่อกี้ขั้วแบตหลุดครับเอาใหม่ นิ่มๆครับสามสูบพวงมาลัย power ครับสี่สิบแรงม้านะครับตัวนี้รถปีหกสิบนะครับ ตัวนี้ได้หางใหม่นะครับ ก็ดันไปดันกลับนะครับคันนี้นะ ครับดูโฟวิวครับทำงาน โอ้โหสี่ศูนย์ลงลมสบายสบายครับ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสามชั่วโมงการทำทำงานครับ มาดูน้ำหม้อน้ำครับ กดกดลงกัน นี่เด้อเวลาเปิด กดกดกดลงกดลงแล้วก็บิดน้ำ จังจังจังที่ออก น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ mark เดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ จบไปนะครับสำหรับคันที่สองนะครับคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับคือใบดันชิ้นเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเอาหางด้วยก็บวกเพิ่มอีก สามหมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับไปดูคันสุดท้ายครับ เอาไป มาชมคันสุดท้ายครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที คันที่สามครับคันนี้ สามพันห้าสิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานครับขายตามสภาพนะครับตัวนี้นะครับ นิ่มๆ สามสูบสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอย อ่า หน้าจอมันมืดเฉยๆมันเหลือห้าเปอร์เซ็นต์ แบตแบตโทรศัพท์ก็จะหมดครับ พอดีตรงนี้วางผานไม่ได้นะครับทรายมันดูดมันลมครับ ลุยลมให้ดูเลยครับสี่สิบนะครับกับเจ้าสี่ศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ราคาของคันนี้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ โห สามพันเจ็ดสิบห้าชั่วโมงการทำงานครับดูชุดท้ายครับ เอานี้ขึ้นก่อนอ่า ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบชัดเจนเลยนะครับคันนี้นะ รถสีเดิมๆครับงบประหยัดประหยัดครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ อ่าไม่รวมไม่ไอนะครับ อ่าใครสนใจนะครับรถทั้งสามคันนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีตัวนี้ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่น บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับฝากเบอร์โทรไว้ครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับขอบคุณครับ